สวัสดีครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดม่อนพญานาคจังหวัดพะเยานะครับ เดี๋ยวเราไปชมสถานที่อันสวยงามและไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันนะครับไปเราไปดูกัน เรามาถึงอันดับแรกนะครับ เราก็ไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน
ใช่
เป็นอันดับแรกไปเราไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเราจะจุดธูปแล้วนะครับ เราก็ถือว่าเป็นกลุ่มผู้แสวงบุญแล้วก็แสวงโชค
แน่นๆนะ
ตอนนี้เรามาที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่วัดม่อนพญานาค วัดป่าพุทธชินวงศาราม
แล้วเราจะเดินไปไหนตอนนี้
เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปไหว้ ข้างใต้ใต้เศียรเขาจะมี ที่กราบไหว้บูชานะคะอันนี้คือ องค์สัตตนาคราชพญามุจลิน เราไปขอเราไปขอเอ่อ ขอเงินขอทองกันเถอะ <laughs>
โอ้ข้างในนี่เย็นเนาะ
เออข้างในเย็นสบาย
โอ้ข้างในนี่สวยนี่
ใช่ใช่ อุ๊ยมีลิฟต์ด้วย
สวยแล้วก็เย็นด้วย
เออ เรา
สามารถเดินทะลุจากตรงนี้ได้เลย
มาไอ้ปะ
ออกมาทางเก่าก็ได้
อ่าเดินทะลุขึ้นไป อืมสวยนี่ไงเขามีทางเดิน
เออเขาทำไปเยอะแล้วเนาะ ตอนนั้นเรามาตรงนี้เออนี่ไงของนี่ไงใกล้ๆ
โอ้โหอลังการเลย
อืม
อืม
มีควันด้วยแบบ
ไอ้น้ำไอ้น้ำ
อันไอ้น้ำไอ้น้ำ ฮะ เราไม่ได้มานานเนาะอลังการมากเลย เราต้องเราต้องลอดท้อง
ตัวใหญ่ยัง ตัวก็ใหญ่ยังยังอุตส่าห์มุดเข้าไปอีกเนาะ <laughs>
ต้องลอดหลายๆท้องหน่อย
นี่ไงโอ้
อ๋อนี่ไงโถงตรงนี้
สแกนสายบุญนะครับทำบุญกัน
สวยมาก
ตอนนี้เรามาอยู่ ในห้องโถงใหญ่เนี่ย ใต้องค์พญานาคนะครับก็คือเป็นถ้ำแล้วก็เขาทำแบบขุดหลุมข้างในแล้วก็ มีพระมีไฟมีแสงสีสวยงามมากอยู่ใต้ฐานพญานาคต้องบอกว่าสวยงามมากครับ แล้วก็ดูแบบ อลังการ สำหรับใครที่อยู่แถวภาคเหนือหรือว่ามาเที่ยวภาคเหนือต้องแวะมาเที่ยวดูนะครับสำหรับวัดม่อนพญานาคนะครับจังหวัดพะเยา เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันนะครับ
ประวัติคร่าวๆนะคะ สถานที่นี้เคยเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม แล้วก็เหมือนว่าพระเนี่ยท่านจะมีนิมิตว่ามีองค์พญานาคราชเนี่ยอยู่ตรงนี้ ท่านก็เลยร่วมกับชาวบ้านเนี่ยช่วยกันสร้างองค์พญานาคราชเนี่ยยาวประมาณ เก้าร้อยเก้า เมตร เพื่อที่จะโอบรอบภูเขานี้ อ่า หลังจากนั้นมาก็มีประชาชนหลั่งไหลแห่เข้ามานะคะ จากเมื่อก่อนที่เราเคยมาแบบกำลังก่อสร้างเนาะ แต่ตอนนี้องค์ท่านก็คือเหมือนกับว่ามีเกล็ดสีทองสวยงามมากเลยนะคะ แล้วทีนี้วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้จะมีงานใหญ่ก็คือเหมือนเหมือนจะเป็นงานกฐินด้วยนะคะ วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้เนาะ ถ้าใครอยากมาร่วมทำบุญก็เชิญมาได้เลยนะคะ มาร่วมกันทำบุญเนาะ ค่ะ แต่เราออกทางเดิมเนาะสาธุลูกขอกลับมาเนอะลูก ลูกจะซื้อพรมสีแดงมาถวาย สาธุ
อะไรอะไรอะไรมีบนอะไรไว้
พรมสีแดงค่ะ พอตรงนี้ไม่มี <laughs> ตรงนี้ไม่มีพรม
อ๋อ ตอนนี้เราเดินไปไหน
ธูปเราอยู่นู้น
เราจะไปดูเลขเสี่ยงโชคเราใช่ไหม
ใช่
ว่าเลขที่เราจุดเมื่อกี้เป็นเลขอะไรอ่า เจอไหมอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ไอ้จุดไหนตะกี้
นี่ไง
อันนี้เหรอ เก้าเก้าสี่เจ็ดนี่เหรอ
นี่ไงนี่ ไป
ไม่รู้อ่ะ ดูเองอ่ะ
เก้าสี่เจ็ดโอเคหมายเลขเก้าสี่เจ็ดนะครับ สำหรับการจุดธูปเมื่อกี้ที่
ท้าวเวสสุวรรณ
หน้าท้าวเวสสุวรรณนะครับผม แล้วก็ได้หมายเลขนำโชคนะครับเก้าสี่เจ็ดเนาะ อ่าครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับเราก็พามาเที่ยวชมวัดชื่อวัดชื่อวัดอะไรนะ
วัดป่าพุทธชินราช
ชื่อสั้นๆว่า
อ่า วัดม่อนพญานาคค่ะ
ครับผมเราก็พามาชมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Mee เที่ยวถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็ น้องอิ๋วนะครับ เราต้องขอตัวลาก่อนนะครับไว้เจอกันคราวหน้านะครับว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย